จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครล็อตใหม่ที่จะได้ดูกันในเดือนหน้านะครับก็ต้องบอกว่ามีข่าวออกมาให้เห็นกันบ้างแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงละครของช่องเจ็ดสีกับช่องช่องสามนะครับว่ามีละครเรื่องอะไรกันบ้างนะช่องสามเนี่ยยังรู้ไม่หมดรู้แค่บางเรื่องเท่านั้นแต่ว่าช่องเจ็ดเนี่ยเปิดเผยออกมาแล้วนะครับข่าวได้บอกออกมาว่านะครับผมว่าละครที่จะมาแทนเรื่องม่านบังใจของทางช่องสีที่เล่นจันทร์อังคารนะครับนั่นก็คือเรื่องพรหมพิศวาสนั่นเองพรหมพิศวาสเนี่ยก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า นะครับเขาได้เตรียมแผนว่าจะลงแล้วแต่ว่าด้วยความที่ตอนจบเนี่ยยังถ่ายทำไม่ได้และเนื่องด้วยฉากตอนจบนะครับจะต้องใช้คนที่อยู่ในฉากเนี่ยเหมือนเป็นฉากคอนเสิร์ตอ่ะคนมันต้องใช้เยอะไงแล้วก็มันต้องหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับการที่ว่าจะติดโควิดกันหรือเปล่าก็เลยต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับผมทำให้เรื่องพรหมพิศวาสเนี่ยไม่สามารถถ่ายทำตอนจบได้แล้วก็ยังไม่เอามาออกยังไม่เอามาออกอากาศเนื่องด้วยถ้าถ่ายตอนจบไม่เสร็จเนี่ยมันก็ออกอากาศไม่ทันนั่นเองก็เลยมีเรื่องผู้บ่าวอินเดียหยีอินเตอร์มา on air แทนนะครับเรื่องพรหมพิศวาสก็เลยถูกเลื่อนออกไปและปัจจุบันเนี่ยกำลังจะกลับมาแทนเรื่องม่านบังใจลงจันทร์อังคารแล้วนะครับบูมกิตก้องประกบคู่กับพิมพ์พิมพ์ประภานะครับเป็นเรื่องราวของพระเอกที่มาแก้แค้นแม่ของนางเอกนะครับที่มาเป็นเมียน้อยของพ่อของเขานั่นเองทำให้เขาเนี่ยเอาความแค้นทั้งหมดที่ถูกแย่งความรักจากพ่อไปนะครับมาลงกับลูกสาวของแม่เลี้ยงของตัวเองนั่นเองนะและสุดท้ายเนี่ยก็เกิดเป็นความรักขึ้นมานั่นก็คือพรหมพิศวาสครับส่วนจันทร์อังคารนะครับของทางช่องสามเองก็ยังคงเป็นเรื่องพยากรณ์ซ่อนรักอยู่เจมส์จิรายุนะครับกับไอซ์นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็กำลังเล่นอยู่นะครับก็ on air ไปได้สักพักแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรมาแทนอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับส่วนพุธพฤหัสนะครับผมของทางช่องเจ็ดสีที่จะมาแทนเรื่องปีกหงส์นะครับแว่วๆมาว่านะจะเป็นละครบู๊แต่แปลกดีตรงที่ปกติช่องเจ็ดจะส่งละครบู๊ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไงแต่ว่าข่าวที่เผยออกมาเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นพุธพฤหัสนะครับแทนเรื่องปีกหงส์นั่นเองนะครับคนเหนือคนนะครับเป็นละครของทางค่ายโคลิเซียมนะครับได้ยูโรยศวรรษมาประกบคู่กับเนยประภาดาเป็นเรื่องราวของตำรวจหนุ่มไฟแรงนะครับที่ต้องมาสืบคดีและเป็นไม้เบื่อไม้เมากับผู้หมวดสาวนั่นเองก็คือตัวพระเอกกับนางเอกนะครับคดีที่สืบไปเนี่ยปรากฏว่าคนร้ายก็คือพี่ชายแท้ๆที่พลัดพรากกันไปตั้งแต่ตอนเด็กๆนั่นเองนะครับที่รับบทโดยพี่เอกรังสีโรจน์ก็เป็นเรื่องราวของการเชื่อเฉือนกันนะระหว่างพี่กับน้องที่คนหนึ่งเนี่ยเป็นตำรวจอีกคนหนึ่งเป็นคนร้ายนะครับก็รอติดตามคนเหนือคนครับส่วนพุธพฤหัสของทางช่องสามนะครับผมเป็นเรื่องเมียอาชีพครับเมียอาชีพเนี่ยจะลงจอให้ได้ดูกันในวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับพระนางนะครับผมได้ไม้วริศนะครับมาประกบคู่กับปรางกันนรันซึ่งถือว่าพุธพฤหัสเนี่ย ช่อง สาม ได้เปลี่ยนจากรีมยาวๆ ห้า วันเนี่ยมาเป็นละครใหม่แล้วนะครับ เรื่องเมียจำเป็นนะครับผมตัวของนางเอกเนี่ยเขาต้องปฏิบัติภารกิจบางอย่าง ที่ต้องเข้าไปเป็นภรรยาของฝ่ายพระเอกนะครับแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยอยู่ด้วยกันทุกวันทำให้เรื่องราวของความรักที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่เป็นอาชีพเมียเท่านั้นนะครับ แล้วเมื่อเขารักกันนะครับผมคนที่มาชอบพระเอกหรือคนที่มาชอบนางเอกเนี่ยก็อาจจะสร้างความหึงหวงให้กับคู่พระนาง แล้วก็ทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยรู้ว่าเขารักกันนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ก็เป็นเรื่องราวแบบว่าเมียปลอมๆนะพล็อตเรื่องก็คล้ายๆกับที่เราเคยดูกันมานะครับจะลงจอให้ได้ดูกันในวันพุธพฤหัสวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ก็รอติดตามครับเมียอาชีพศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมของทางช่องเจ็ดสีนะครับผมมีละครรีรันเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นละครรีรันเรื่องสองนารีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าละครรีรันที่หยิบมาไม่ใช่ละครบู๊นั่นเองก็เลยอาจจะเอามาลงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นรีรันแทนนะครับให้แบบมันเป็นรีรันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเลยอะละครใหม่ก็เลยไปลงจันทร์อังคารพุธพฤหัสนั่นเองนะละครบู๊ก็เลยไม่ได้ลงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับปกติมันจะเป็นละครบู๊ไงสองนารีนะครับผมมีนพิชยาประกบคู่กับธันวาสุริยจักรสร้างเรตติ้งไว้ได้สูงและเป็นอีกเรื่องหนึ่งของพอดีคำที่ทำไว้ในปีก่อนนะครับเป็นเรื่องราวสุดแซ่บของนางเอกที่มีฝาแฝดนั่นเองนะครับผมแฝดเรียบร้อยกับอีกแฝดหนึ่งเนี่ยสุดแซ่บมากๆเลยหลายๆคนก็คงจะเคยดูแล้วถ้าใครเนี่ยยังคงอินอยู่ก็รอติดตามครับกับเรื่องสองนารีส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์ของทางช่องสามเนี่ยยังรอลุ้นอยู่เพราะปัจจุบันเนี่ยยังมีเรื่องลิขิตแห่งจันทร์อยู่นะครับซึ่งลิขิตแห่งจันทร์จบเนี่ยก็จะมีเรื่องเมียอาชีพนะแต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเป็นละครใหม่หรือหรือรีรันคาดว่าน่าจะเป็นรีรันนะครับผมแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะพวกคุณเนี่ยอยากดูละครเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาตรงไหนเนี่ยถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยละกันเปิดโผออกมาจริงๆอาจจะมีการคลาดเคลื่อนหรืออาจจะมีการสลับวันกันก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะเพราะว่าปกติที่ทำคลิปเผยละครล็อตใหม่เนี่ยบางครั้งก็มีการสลับละครกันนะครับอันนี้ก็พูดไว้ก่อนเผื่อมันจะมีอะไรผิดพลาดไงเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยวันที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ